เราจะไปชมรายชื่อผู้เล่นกันเลยครับว่ามีใครกันบ้าง งาเสียบอลไปแล้วมาถึงธีรศิลป์เข้าขวาต้องยิงแล้วแม่เอากระชบโอ้โห โชคดีบอลไม่กลิ้งมาริโอ เปิดโค้งเข้าใส่แล้วผมโอ้โหยังรับได้ครับพิชิตชัย โอ้แรกเลยยังไม่หมดครับชุดนี้ ไดมินจูหยอดมาอีกทีหนึ่งได้มงโอ้โห อ้าว นานๆมาทีแต่ดูเป็นน้ำเป็นเนื้อเลย
กรทองเหลา ดัสกรเปิดเสาแรกครับโดนหม่งทิ้งออกมาได้ดัสกรอีกรอบ เก็บได้ตักเลยครับบอลโค้งและเสิร์ฟตัดปากครับ บอลเสาไกลครับ น่าจะเป็นคิมนะครับจังหวะขึ้นที่เสาแรก โอ้โหพาขึ้นมา ทางซ้ายมีพื้นที่แล้วครับศิริวัฒน์มีเวลาบรรจงแล้วเปิดพุ่งมาบอลชนทิพย์ บอลของหน้าตัวซ้ำสวียังได้อยู่ตามป้อมแล้วซัดด้วยขวา บอลหลุดเสาไกลน่าจะเป็นไดมินจูที่ขยับเติมขึ้นมาช่วย
ตัวตรงกลางอย่างดิยุปิลา
มาริโอตักมาได้โป่งโอ้โหบนเส้นครับโอ้โห ว่าอย่างในบุกต่อยิงโดยบอลชนเสาและเก็บตกโดยคลิตันยกมาจะโฉบมาบกคว้าไว้ได้ครับพิชิตชัยครับโอ้โหสระบุรีไม่เสียประตูครับเมืองทองไม่ได้ขึ้นนำ
โอ้ยสัก5 วิดูเลยครับนับหนึ่งที่ลูกเตะมุมตรงนี้โอ้โหเตะทิ้งออกมาได้นะครับสุริยการครับ จังหวะที่2หมดแล้วครับแต่เสาช่วยไว้ครับจากลูกยิงของดัสกร จังหวะสุดท้ายได้โหม่งนะครับแต่บอลมันเบาครับ
สุพรมาหรือเอาเป็นธีรศิลป์ครับธีรศิลป์ดวลกับศิริวัฒน์ธีรศิลป์ซอยเท้าซอยแล้วตักซ้ายเสาไกลอัพลงครับชนเสา
โอ้โห
ไม่ได้โอ้โห โอ้โหไม่ได้เอ้าแก้ยังไงแล้วบอลตรงนี้ ยิงขวาเสาแรกหลุดกรอบครับโอ้โห ยังไม่มีประตูครับ45 นาทีแรก
โอ้โห ดูว่าบอลโดนเสาแล้วมันวิ่งหนีเส้นประตูยังไงครับ ปุ้ง เนี่ยยังหาไม่เจอเลยครับบุญรักษามากที่มันไม่บิดเข้าไปเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหลูกมงของเครตันซิวาแล้วดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็ปั๊มโดนบอลนะครับ โอ้
เคลตันนะครับเคลตันยกมาดีดไซด์ให้กับมาริโอยูรอฟสกี้บอลมันโอ้โหใส่ด้วยซ้าย สุดยอดครับมือซ้ายของมาริโอลูกนี้ครับครึ่งหลังออกซ้ายมาราวๆ25 วินาทีครับ
ไม่ให้ไม่ให้
โอ้โห
นี่เอาโหดูท่าพ่อคุณ
นี่พอใส่แล้วโดนรอเลยครับอูนี่แดนครับ
ดูดีตรงนี้เนี่ยโอ้โหบอลตกปึ๊กแล้วหยุดเลยครับแล้วตวัดข้าม เปลี่ยนประตูปุ๊บคานไม่ช่วยแล้วครับ เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ยังได้ใหม่สุพร ตากโค้งมาเทคโคคนเดียวมันบางเกินไปตะวัดไม่ได้ คราวนี้มาเป็นชุดแล้วครับบอลของ SCG เมืองทองสราวุธเปิดมาเป็นบอลของสราวุดีสุริยการให้เอาละครับมีพื้นที่แล้วล็อกขวาเข้าซ้ายได้ยิงตรงนี้โอ้โหออกมาบล็อกได้เร็วเลยครับกวินมา บล็อกลูกยิงของ ทางปิยชาติศรีมาเรืองครับโอ้โหของปิยชาติศรีมาเรืองปิยชาติหักเข้าในมายังได้อยู่สุริยการตบมายิงขวาตรงนี้โอ้โหกวินเริ่มงานชุกแล้วครับเป็นขวาของปฐมชัยเสือสกุล
โอ้โห เอ
ดูเตะมุมของทีมเยือนบอลโค้งเสาแรกครับโต้อีกรอบหนึ่งไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โห
กวินเซฟอีกแล้วครับ โอ้โหเสาฝั่งนี้สักยันต์เลยครับเนี่ยสินได้แล้วสุพรมาอีกแล้วสุพรเข้าในมาแล้วเป็นขวาแต่งมากาซิเดชครับโอ้โห
โอ
0 ค้รับนาที68ในช่วงที่เกมรับของสระบุรีก็ดูรวนๆนะครับแล้วเป็นฝั่ง SC เมืองทองที่ฉกฉวยมาได้ครับ 2-0
แหมยิงอย่างกับไม่ใช่ดาวรุ่งเลยครับกสิเดชจังหวะตรงนี้เนี่ย ดูนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ย พรวดเข้ามาถึงก่อนนะครับแล้วยกโอ้โห เดี๋ยวดูมุมนี้ว่าเหลือบก่อนหรือเปล่านะครับ ฟึบโอ้โห เลือดเย็นเลยครับ คือมาตรงนี้เนี่ยเหลือบจาก17เกม
ครับ จบเกมครับเป็นนั้นว่า SC เมืองทองนั้นเอาชนะสระบุรีได้2-0ครับ
เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะจบในตำแหน่งแชมป์เล็กแรกหรือเปล่า2ประตูในวันนี้มาจากมาริโอ ยูรอฟสกี้นาทีที่46นะครับแล้วก็มาปิดท้ายอีกหนึ่งลูกจากตัวสำรองกาซิเดตครับนาทีที่68 2-0 ครับ
ครับ นี่คือความสนุกของศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้ติดตามกันวันพรุ่งนี้นะครับดูกันต่อเกมใหญ่ทาง True for You บุรีรัมย์กับ BC นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับเรา2คนนะครับ